สวัสดีนะคะ เต็มใบนี้ โอเค จื้อเอาเด้อ บ่จื้อบ่จดเอาบ่รู้นำเด้อ ใช้แล้วใช้แล้วเมื่อเช้าใช้แล้ว ไปของไหว เจอยังฮะ
กินน้ำ เดี๋ยว
เศร้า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 คุยกันดีๆ
แต่อันนี้มันจะโป๊หน่อยหนึ่งแต่เราไม่ได้เอาโป๊แบบเขาอันนี้มันเป็นใส่ นี่นี่นี่ มันก็เป็นอารมณ์แบบนี้นี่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 มีดอกไม้มีอะไร แต่ว่าอันนี้มันโป๊ไปแต่เราจะ
เราก็ทำให้มันไม่
ถูก ก็ feel feel แบบเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปยากอะไร
แต่อยู่ที่อยากได้สีอะไร
เอาผ้าอีกผ้าที่เราตัดข้างล่างมาพาดเฉพาะข้างบน มันก็ไม่โป๊เลย
ก็ตัดไปเจอกระโปรงซุ่มใหญ่ๆกับพ่อใส่กระโปรงใช่ไหม
ของของพี่ก้อยนะมันบอ
ใส่ ใส่ชุบใส่กระโปรงแล้วกัน
ของพี่ก้อยนะบอ
เอาบ่ใส่ซุปใส่ละกันนั่น เอาบ่ แล่นลงมาแล้วก็ไปแกะกระโปรงออกข้างในกับกางเกงเขาก็ใส่กางเกงเข้าไปแหม
เปลี่ยนสุดไหม
เลือดได้ไหม
น่าจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยบอยาเถอะ
อันนี้ก็ช้าช้า
เสร็จหรือยังคะ
เอามันเสร็จแล้ว
ตาเบิ้งบันไทยจังหวะ
แต่ว่า แต่ว่าเราจะทำแบบถอดได้หรือ
ถอดได้
เออถ้าถอดได้เราก็ต้อง เราก็ต้อง
เราก็ต้องถอดได้
ไม่ไม่กันปกติชุดพวกนี้มันจะเป็นสองชิ้นชุดนี้กับชุดกระโปรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ย
แต่ว่าข้างในมันต้อง มีถึงนี่ใช่ไหมคะ
ไม่คราวนี้ครูก็จะไปทำเป็น ต่อกัน เพื่อจะถอดปุ๊บออกแล้วข้างในก็เป็นอีกชุดหนึ่งกันเขาออกปะอ่า
บอกกำลังงงอธิบายใหม่กำลังงง
ใส่ชุดเดียวบนฤดูกาล <laughs> โซ่ออก โซ่เปิดตูนไหม
ไม่เอาไว้สับไงเอาไว้สับเปลี่ยนไงเอาไว้สับเปลี่ยน นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันก็จะมี สีสันให้เลือก
โอ้ย
เห็นไหม
คืองาม
ก็จะเป็นสีสันให้เลือกเห็นไหม เนี่ย ไม่ค่ะครูให้ร้านเพื่อนครูมันก็แล้วแต่เราจะเลือกสี เลือกอยากได้โทนแบบไหน เห็นไหม
มันจะยากจับคู่สีนี่แหละ เพราะว่าเราเราต้องดูสีชุดแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
เราเลือกไปเลยสีชมพู เราไม่เอา
<laughs> ถูกบังคับเลย
แล้วก็ไม่เอา
แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราอยากได้แปลกก็คือแบบนี้
ดีนะอย่าบอกว่าเป็นสีม่วง
ฟ้าชมพู
เขาไม่ใช่สีฟ้า
มาใส่บอก
แมนเพราะว่ามันบ่ขับเขา
ไม่ถูกโฉลกเนาะ
มันก็เป็นสีม่วงอย่างเดียวง่าย
มาสีใดล่ะลูก มักมักหลายสีอยู่แต่ว่าย้ำใส่สีฟ้าแล้วบ่มั่นใจ
สีโอรส สีโอรส โอรส
ครีมครีมเทา
ถามว่ามันสวยไหม มันสวยแบบตอนมันมันมันสวยแต่ว่าอาจจะแบบ
สีโอสีส้มโอรส แต่ผสมผสมดอกไม้ให้ส้มสว่างขึ้น ออกไหม เหมือน
สีเนี่ยเนี่ยแบบนี้
อ่าแบบเนี้ย
ใช่
แต่ปรับให้เป็นโอรสเข้าใจยัง แต่ว่าดอกไม้ที่เขาใส่สีแดงแล้วก็เป็นสีส้มเลยส้มเลยอ่ะ อ่า ประมาณนี้โอตภาพเป็นสีโอรสสมมติเนาะสมมติ
โอรสกับเคยโอรสโอรสนั่งกับขาวอยู่เนี่ยจำได้โอ
นางเกิดวันพฤหัส
จำได้ไหมสีโอรสที่ใส่ที่พี่พี่ทักวันนั้นน่ะเออ
ที่นั่นงาม แต่ว่า เรารู้สึกว่าสีฟ้ามันบ่ถือกับ
บ่ได้
บอกเป็นยังฟ้าบอกกันแล้วไปนะ
แม่
แต่ว่าสีโอรสมันนั่นเป็น
ถ้าเราดูแล้วเราแบบไม่มั่นใจอะไร หมดแล้ว
บอกมันเหลืออยู่สองหน่วยของพ่อนะ
ดีนะชุดฉันทำไม่มีสีฟ้าสักชุดเลย
แล้วต้องไปขอพ่อนะ
ดีนะชุดฉันทำไม่มีสีฟ้าสักชุด
ของ ของตัวเองคือ สีแดง
เดี๋ยวเจอเลยค่ะ เดี๋ยวเจอ
ก่อนนั้นนั่นนี่กะถามคนเก็บนะเด้อแม่เด้อหม่องเก็บจะเอาแบบว่าซุ่มซุ่มหนาๆก็จัง
สุ่มอีกแล้วเหรอติ
ไม่ใช่ซุ่มอัน
สี่สิบเอ็ดปี
ซาลินีปีนั้น
ของการต่อสู้ หมอลำ
เอ้ยบ่แม่น
ฝนตกวันนี้เนี่ย
เพลินคณะสาวน้อย
อรดีแหมซุ่มอรดีปีนั้นแหม
เออพี่โอ้ยมันลงตุม
แต่แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะที่ส่งรูปมาให้ดูมันจะเบาไปเบาเบาสำหรับโชว์แมนเบาเบาสำหรับการโชว์ไปหน่อยนึงให้มันเป็นแบบเมื่อกี้เนี่ยที่หนูส่งเอารูปให้ดูอะมันจะดู
เตรียมได้เลยครับ
สีขาวก็สวย
ไม่ถ้าถามว่าโอรสที่โทรบอกอะสวยจำสีโอรสที่ไอ้ทักบอก
ดูหรูดูโชว์ดูเป็นโชว์นาง ที่ไหนก็ที่ไหน
นางคือใส่แท้นะนางเล่นเล่นเล่นชลชลบุรีบ่วะมื้อนั้นนะเห็นอยู่ข้างรถ
เนี่ยคืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเปลี่ยนสีเนี่ยเห็นไหม
นางใส่ผ้าไทย
ที่มีโบ
มีแขนมีดอกไม้มีอะไรเงี้ยให้มา
อือ
สี่สิบเอ็ดปีของการต่อสู้
ดูฟูฟ้า
หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์
หน้าเศร้า หน้า
พี่เสียงใหญ่แต่
แม่สุภาพ
ว้าวว้าวว้าวได้ของอัดเลย
ครอบครัวหมู่ผมได้สร้างไว้
จำจำไม่ได้ หัวล้อพอ
อ่ะ ต้องต้องให้เขียน ต้องให้เขียนสคริปต์ไหมแบบว่าเขียนใส่กระดาษ
หน้าเศร้าจัง
เขียนใส่กระดาษไหมเขียนกระดาษไว้ไหม
หน้าหน้าเศร้าไปนิดนึง
จำได้ไหมไอ้เขียนใส่กระดาษที่ว่าตะกอนไหม
อ๋อที่ว่าพี่แอนออลดีที่ว่าเราจำเพลงมาได้น่ะบ่เป็นคนเขียนให้แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม
ไว้บอร์ด เอออะไรเขียน
หน้าเศร้าไปนิดนึง
ขออะไรนะจินจินนะ
แล้วกดดันแล้วจำบทไม่ได้ เอาพอแล้วบ่เนี่ย
คลิปเก่าคลิปเก่าที่แกถ่ายไว้นั่นไงสมัยแกถ่ายยูทูบเนี่ยไหมนะโอรสเห็นไหม แล้วเวลาเติมดอกไม้มันจะเป็นดอกไม้ส้มแซมเข้าไปให้เพิ่มความสว่าง
สวย ใส่หัวใจอีสานให้แน่เด้อ
ไม่ดอกไม้วันนั้นไง
มันสิไปหลอดจังไดล่ะ
ดอกไม้วันนั้นที่น้องใส่วันนั้น
ของเอ่ยก็มีเด้
<laughs>
อันนี้ใหญ่บ่
เออ
แม่เพิ่นเอามาให้อยู่ ศรีสะเกษวะถ้าจำบ่ผิด เราเราเสียแล้วแม่ แม่นค่ะ พ่อพ่อโจแม่พ่อสงกรานต์
เราดำเราดำเดี๋ยวลำขอนแก่นมั้งวันนั้นน่ะ
ตอนนั้นน่ะ อันรถแห่ตอนแรกว่าสิพากันมาแล้วทีนี้ติดงานอย่างนี้ล่ะเลยบ่ได้มา เพิ่นมาหลายๆรถแห่ตอนพ่อ
เยอะมากรถแห่ประมาณสิบห้าสิบหกคัน
สงกรานต์เสีย รถแห่มาเยอะมากคือมาเยอะมากอ่ะ
บารมีเพิ่นเนาะ
จ้านี่
แต่ของพอติดงานอย่างนี้ล่ะเลยบ่ได้มา
สี่สิบเอ็ดปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาว
โอ้ยนี่ว่าตะกี้เป็นลำเพิ่นแน่เนี่ย
เมนสภาพนี่แหละ
ก็ลำเพลินแหม
ไม่สมัยก่อนมันจะเป็นป้ายป้ายไม้กระดานธรรมดาไหม แต่ต้องอยู่ backdrop ข้างหลังตรง แอล อี ดี ข้างบนน่ะ
ก็สิบ่สูงปานนี้
แล้ววงไหนยิ่งยิ่งเขียนตัวใหญ่ ยิ่งอลังการ
พี่บอลน้ำ
ไปสองอย่าง
ก่อนก่อน
สี่สิบเอ็ดปีของการต่อสู้
สีนี้สวย แป๊บหนึ่งโหลดอยู่
หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ตรวจก่อนขอตรวจก่อน
พ่อสงกรานต์
สีนี้สวย
เด็กนี่บอกม่วงเบิร์ด
แม่
อุ้ยพี่
เบิร์ด
สุภาพ
หมอน
เบิร์ดเจอของพ่อ
ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
นี่สีถึกใจนางเมื่อกี้นี่ นี่
เรามาสีม่วง
แล้วมักสีนี่ นางมักสีนี้ ถูก คู่คู่สีนั้นแหละสีแรกเมื่อกี้ ไม่ใช่สีแรกแรก
ไม่ไม่พูดถึงทรงทรงให้ดูทรง
อ๋อทรง
มีโบตรงนี้มีอะไรอย่างเงี้ยให้ดูทรง
ทรงนี้ไหม
ครัวของผมได้สร้างไว้
โอ้ยมักแล้วไม่ต้องห่วงสีม่วงอันนี้ก็ได้ขอเป็นม่วงคู่ นั่งนั่ง <laughs> อะไรก็ได้ขอให้เป็นม่วง พอ